พี่วารูดง่ายอ่ะ
เออ
ในมันอยู่บนอู่เหรอ
มาดู
ไม่เมื่อกี้มันอยู่คอนเทนเนอร์เลยยิงกู
ไม่สนายอยู่บนอู่เพื่อน เอ้า
ยิงอยู่มันยิงอยู่แฟนยิงอยู่แฟนยิงอยู่
บ้าบ้าบ้า
ลงมาเลยวะ
ไฟตายไฟตายไฟตายเพชร
อะไร
ช่วยหน่อยผมบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตามไปช่วยหน่อย
แกจะถอดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยกูขอบมันนี่
โอ้เต็มเลยไอ้รีซอร์รีบไปรีซอร์รีบไปรีซอร์รีบไป
มาแล้ว
พี่วิ่งหนีอยู่พี่วิ่งหนีอยู่พี่วิ่งหนีอยู่
เก็บมาผมเก็บมาบ้านเทงมาบ้านเทง
เพื่อ
ตายหนึ่ง
เพื่อมันได้ปะ
เออตั้งตู้ไว้ตั้งตู้ไว้ตั้งตู้ไว้
ตั้งตู้ไม่ได้ตั้งตู้ไม่ได้พี่วิ่งหนี
เออสวยได้ช่วย
โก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 
ตายหมดตายหมด
สวยแล้ว
ตายหมดพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
ได้อะไรวะ
SP6 กลัว
โอ้
เต็มเลยเต็มเลยหมดแล้ววันนี้เอาดีเซิร์ตยิงเป่าหัวไอ้พวกเฮียก๊อตซีไปไหนไป3ตัว
พูดอะไรนะดีเซิร์ต
อุ้ย
เนี่ยไปหนึ่งเลยนะ
คุณนึกว่าสกายเฮีย
เราจะพังแล้วอาร์มซื้อกล่องได้
เดี๋ยวพี่หน่อยพี่เดี๋ยวแทงกันละหนึ่ง
ไปด้วยดิไปด้วยดิไปด้วยดิ
เดี๋ยวผมอีก2รอบก็เสร็จแล้วพี่จอบรอบได้ไหม
ไปด้วย
เดี๋ยวเกาะล้อมาแล้วกัน
ไปด้วยไอ้หมุยเบื่อวะไอ้อะไปด้วยไอ้อะยิงรถทิ้งแล้วกันไอ้สัตว์ไปกูไม่ได้ไปใครก็ไม่ได้ไป
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยไม่ใช่พูดผิด
อะไร
ไม่ได้เป็นจับเหนียววะ
Hey, wake up.
ไปเล่นน้ำมาที่ไหนเนี่ยนะเปียกทั้งตัวเลยไปเล่นน้ำมาจากไหน
ใช่ไหมเดี๋ยวไอ้มา
เอาโน่นอย่าไปเรียกเขาเหม็น
ช่วยพี่หน่อยกล้อง
ยังขนไม่เสร็จเลยพี่วะ
เขาช่วยพี่หน่อยกล้อง
ไม่เป็นไรกล้องกูไม่ง้อมาแล้วกูได้รถ3ใหม่แล้วไอ้สัส
โอ้
ไอ้อาร์มซ่อมเลยดิ
ไอพีไปรถกูเป้าเพื่อนไม่ต้องซ่อมน้ำมันเต็มถัง
อยู่ไหนอะ
รถเพิ่งเกิดกูกำลังขับไปจากบาวเดอร์
โอ้ยเยอะ
เลยยามรู้เลย
อาร์มซ่อมเลยดิอาร์ม
ต้องไวปะ
ไปพี่เอาตัวอีกตัวลงก่อน
ซ่อมดิอาร์มซ่อมดิ
ซ่อมแล้ว
เอามึงซ่อมยังไงมึงไม่เห็นติ๊ก
ควาย
ด่า
ด่าทำไมอะ
เออทำไมต้องด่าเออ
ไม่ดูอ่ะ
เอาจะดูยังไงอะ
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยด้วย
เยี่ยมมากเลย
ช่วยด้วยไปแล้วจูพร้อม
พี่ดูแลพี่ชายใหญ่ไม่เห็นรถเหรอพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่เห็นอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เห็นคอยจับปะ
ไม่เห็นอ่ะ
ช่วยช่วยช่วยหน่อย
เขาบอกใครวะน่ะ
เฮ้ยมาช่วยเลยนี่มี02 02ของบุ้งของบุ้งของบุ้ง
อะไรนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วเร็วเร็ว
อะไรของเขาวะน่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จริงช่วยเล่นเนี่ย
ช่วยจริงดิของบุ้งเนี่ย
กองนี้ไม่มีช่วยเล่น
รีซอฟไปรีซอฟส่งรีซอฟไปก่อน ตรวจงานดิ
มีคนเหรอ
มีคนเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
เออ
กลัวช่วยด้วยของ ของตึมของตึมของตึม
โอ้ย
ช่วยด้วย
เดียวน้ำมันรถก็ได้
ไอ้จ๊อบไปช่วยไอ้จ๊อบ น้ำมันอยู่นู่นอะในตู้อะ
ว่าถึงก็ต้องช่วยอ่ะงานเนี้ย
รู้แล้วพี่หวานใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยช่วยก่อน เรา
ช่วยทันไว้
ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วเร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังปา
ช่วยหน่อยโดนแล้วโดนแล้วของเยอะมากของเยอะมากช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ขอโดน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 ของเยอะของเยอะ โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ โดนเต็มโดนเต็มโดนเต็ม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว
อาร์มมันจะเอาอยู่ไหมเนี่ย100 เซตอะ
ไม่แล้วไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วมั้ง
โอ้โห
เติมอะไรพี่หวาน
ลิมิต
โอ้นี่หนีทำไม
ตายหาซื้อสกิน
กดยับอ่ะ
502อะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจับเลย ของเยอะมากของเยอะมาก
ช่วยช่วยช่วย
กูลงไปไม่เจอใครแน่
วันจะหมดแล้ว
โอ้โหตาย
มันปะเนี่ย
ก็มันลงป่าโจ๊กมาตัวหนึ่ง
รีบเอามันแน่แต่ลูกมันมาเลย
เฮ้ยโอ้โหตำรวจมา
นี่มัน
คิ
ดตอนนอนนะคิดตอนนอนคิดตอนนอน
ตายตายตาย
หลดได้หลดหลด
ตำรวจตัวนึง
เฮ้ยความมา
โอ้โอ้อยู่
มาแทงขอบมา
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไอโอโออยู่ไหน
ไอ้หน้ามึงแย่วะ
ช่วย
โอ้โหผมจะ
พม่าจะตายพม่าจะตายพม่าจะตายพม่าตายพม่าตาย
กูจะล่วงพี่กูจะล่วง
คิดยังคิดยัง
อยู่ตัวทีอ่ะ
เฮ้ยเต็มนัดปิงไม่ช่วยด้วยอ่ะมาช่วยด้วยหน่อยเต็มนัดปิงวิ่งแล้ว
คนน้อยตัวทีมาว่ะ
ตายกดลงมาได้ตายบัตร
พี่ซอยตายปะ
ยังอยู่แต่โดนเคาะไม่พักเลยเหรอ
ตายตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ลงนี่ลงเต็มดิ
ตัว
คิดหน้าพี่ตัวนึง
เดี๋ยวพี่เล่นในของให้
ไอ้นั่นกลับ
คอยอยู่คอยอยู่คอยอยู่
พี่วาชิดแล้วพี่วาชิดแล้วน่าจะ
ตายวะ
ตาย
ต้นไม้ต้นนึง
ไปก่อน
มันกลับ
เอาหน้าเมืองเลยปะเอาเลยปะเอาต้องเอามันต้องเอามันเลยพี่สักพี่กี่ขวามาแล้ว
คนดักเต็นท์
มานอนมานอนมานอน
ผมเหลือ22นัดว่ะ
ก็เลยพี่ให้
สองตัวเลยมานอนสองสามตัว
เจ็บมากเจ็บมาก ตายหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ตายตอนนอน
เฮ้ยมันมาหินสองเยอะนะ
สวยสวย
หินสอง
ตาย
อ้อมหินสอง
ได้
เฮ้ยหน้าเมืองหน้าเมืองตัวนึงหน้าเมืองตัวนึง
เก็บยาก่อน
หมดแล้ว
เก็บไว้
ไอ้ฟาร์มาไปไหนวะไม่เก็บฟาร์มาที่ดอก
ไม่เก็บฟาร์มาเล่นบักสิได้ยิน
โอ้
มันอยู่ไอ้นั่นน่ะ ทางวิ่งเข้าหน้าเมืองอ่ะตอนเต็มหน้าเมือง
หน้าเมือง
เลยหน้าเมืองหน้าเมืองเกิด2ตัวชุดเต็ม
ใครเห็นฟาร์มาบ้างปะ
มันเก็บ2ไปแล้ว
มีอยู่พี่ว้าศพ
ฮัลโหลฮัลโหลเคาะต้นไม้หน้าผมได้เลยดิ
เฮ้ยกูโดนพี่
ทันละ
โดนหลังหน้าเมือง
ตายหรอ
ช่วยกูหน่อย
มีหลายตัว
ใครวะซอระวังนะเว้ย
เออ3ตัวเดี๋ยวคิดว่านัดด้วย
มุดไปมุดไปซอมุดไป
ยังอยู่ตำรวจไอโอ
มันจะเข้ามันจะนี่ตำรวจ
ไม่เก็บฟาร์มาจะบอกเดี๋ยวนี้เล่นโคตรลูกกะหรี่เลย
กลัวเสียเงินจัด
เกิดจัดเลย
ระวัง
โอ้ยกูจะได้
ตายตายตาย
ตาย
จะเข้าลาล่ม
ไม่มีลูก
มันเข้าตำรวจหมดเลย
โอ้บาโจฉีกแล้วอ่ะแม่งเอ้ย
ขออยู่
ขอไปพี่ตัดนะ
ตายพี่ตาย
ตายปะหน้าพี่ตายปะ
ตายเจ็บจัดเลยโอ้โหไม่ตายเหรอพี่
อะไรบ้าง
ไม่ตายไม่ตายพี่มืดพี่มืดพี่มืดช่วยหน่อยช่วยหน่อยตัก
ไม่ได้เล่นเลย
ตายหนึ่ง
ไอ้ใครวะ
ตายตายแล้ว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อะไรนะ
ตำรวจนะ
ไปช่วยพี่ยกตู้
ไว้วิ่งนะ
วิ่งเข้าเต็มไปเลยวิ่งเข้าเต็มเลย
มันไม่มีคนเนี่ย
ไม่เหลือตอนนอนหน้าเมืองอะพี่
ไม่อาบหรอ
ไม่ได้มาผมลงมา
รอช่วยตอนนั้นตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหลือ
แล้วเรากลับ
มารับตำรวจป่ะ
เอาหน้าเมือง
ใครอ่ะพี่โมต้นใหญ่ตัวนึงพี่ไม่โอ้ไม่ตัววะใช่หรอ
ตัวเดียวมันนี่
รอพี่เอาเป็นระยะสั้นมา
จริง
คือเขาอยู่คือเขาสามนัดสี่นัด
ได้
เจ็บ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 ตายตาย
ตายพี่ดาว
เฮ้ยต้องมีคนมาช่วยพี่รับเหรอพี่ทิ้งผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก็บของถอยมาเลยกล้อง
พี่ซอ
ว่าพี่
เดี๋ยวดิ
ติดบ้านแล้ว
พี่ยิงแตกไปศพหนึ่งนะ
เห็นซ้ายวิ่งมาซ้ายวิ่งทางหินหนึ่งรอมันออกจากต้นเล็กก่อนนะค่อยยิง
จะล่วง
บ้านปิงนะ
อยู่ไว้อยู่ไว้
กล้องระวังมันจะยิงกล้อง
ได้พี่เลือกผมไม่เป็น
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคาสปริง
บนหลังคาบ้านปิงตัวนึง
รอช่วยอยู่อาร์มรอช่วยอยู่ข้างบน
ทำไมเล็กคอยได้
ไม่มีโลกพิฆาตอ่ะ
อาร์มเข้าจากหัวก็ได้ยิน
เอ้ยต้นไม้นู่นระวังนะมันหลุด
ต้นไม้ป่าโจต้นไม้ป่าโจ
ต้นไม้ป่าโจดูไว้ด้วยพี่อาร์มมาเล่นช่วยมันดูว่า
โดนไก่รูดโดยซียู
เดี๋ยว
ล็อกหน่อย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 
กล้องหลังเข้ากล้องหลังเข้า
โอ้ยยาจะหมด
ไม้นอนเข้าแล้วเก็บของเล่นอยู่มาพี่ซ้ายวิ่งแล้วซ้ายก็วิ่งแล้ว
เจ็บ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 
กล้องถอย
ซ้ายวิ่งมาต้นไม้
ข้างบนบน
โอ้โห
ป่าจบคอ
ไปแล้วพี่เลย
ป่าจบคอ
ไปเลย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 
คนที่บนต้นไม้
ตาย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 บนตายบนตายบนตาย
ลิกตัวนึงลิก
โอ้โหกูตาย
นี่ต้นไม้นี่
ข้างนอกข้างนอกวิ่งเข้าจากหินสอง
ไอพี่เต็มปิ้งอ่ะไม่มีใครดูอ่ะ
เดี๋ยวพี่
เข้าเลย
ก็เลยพี่
ไปผมมีนะ
มีแม็กแล้วว่ะเฮียแม็ก
ท่านมาบอกนะ
กล้องถอยมาเลยกล้องถอยเลยเอ้ยเต้นมาปิงวิ่งเข้ากล้องยิงหน่อยกล้องขวามือกล้องจะตายแล้วกล้องหลังมันก็ไหม
ไหนวะ
อ๋อเป็นพี่เนี่ย
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวมันรอดอยู่ให้มันรอดอยู่
ไป
ปืนต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ยหน้าผมชิดแล้วนะผมชิดแล้ว
กล้องโดนอ่ะ
ยาได้นะยา
กล้อง
โอ้เหลืออีกตัวนึงเนี่ย
ไม่ได้ว่ะ
ต้นไม้
เฮ้ยกลับมาช่วยดังหน่อยดิเราไปแน่นตรงนั้นเกินอ่ะกลับมาช่วยหน่อย
ซากไม้กับต้นปัดจบ
มันไหลเข้าตำรวจไปแล้ว
เก็บปืนมาแล้วข้าง
เฮ้ยมันโลไอ้นี่นะโคร้านโล่งกินไอ้ร้านโล่งกินสองเนี่ย
น้ำเมืองน้อยน้ำเมืองตัวเดียวเอง
เล่นบ้าปิงไว้สองคนอ่ะแบ่งกันเล่นเลยเต็นท์ละสองอ่ะเรามี6คนอ่ะตอนเนี้ยเล่นได้อยู่
เต้นหน้าผม
โอ้ยเหี้ยโดนคอตายไหนโง่เอ้ยโง่โง่อีกตัวหนึ่งจริงอ่ะ
โอ้ไม่ได้เหรอเฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ตำรวจตำรวจนะตำรวจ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 
ตายต้นไม้ใจตายโอ้ยแม็กนี่น้อยว่ะ
ถอยกลับว่ะไอ้ซากไม้ถอยกลับ
ต้นไม้ตัวนึง
โอ้เกิดตัวเกิดอีกรอบนึงเหรอพี่รักไม่ไหวแน่เลย
โอ้ยเหี้ยนั่นถอยกลับไอ้เหี้ยเก็บของ
เฮ้ยเดี๋ยวให้ใครอ่ะ
เก็บของจากตู้แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ยังอยู่เดี๋ยวเวลาเห็นปะ
เหี้ยนั่นอ่ะไอ้เหี้ยนี่อยู่เกาะแดง
เอามายัดตัว
ตายระเบิด
แม่งถอยมายิงกูเลย
ไอ้เกาะผ้ากล้อง
เออมันถอยมายิงผมวะพี่ซ้อมสวนให้ดิ
อยู่ตรงไหน
ตายแม่งเลยอ่ะ
ก็ตายเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
เจ็บเจ็บป้อมเจ็บเจ็บ
ตาย
ตายไม่เลือกเขาเลยอ่ะไม่เลือกเขาเลยอ่ะตายแน่
เฮ้ยแกหมดว่ะแม่เอวี
มันเข้ามาแล้ว
เอาเต็มหมด
ยิงมาเลย
ต้นใหญ่เหรอ
พี่นุ๊กไปช่วยฝั่งนู้นไปพี่นุ๊กไปช่วยฝั่งนู้นไปพี่นุ๊ก
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
มันทำแล้วมันจะทำแล้วมัน
ไอ้ฝั่งโพสฝั่งโพสฝั่งโพสไปช่วยหน่อย
ของคนนึงของคนนึงของคนนึงเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวต้นไม้มันไหลเดี๋ยวต้นไม้มันจะไหลพี่ของคนนึง
ไม้นอนไหลไม้นอนไหลยิงอยู่ยิงอยู่ไอ้หมวยเจ็บไอ้หมวยเจ็บตัวแรกเจ็บตัวแรกเจ็บมากตายตายตายเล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 ยโอ๊ตเลยโอ๊ตเลยโอ๊ต
เดี๋ยวพี่ไปดูฝั่งนู้นนะ
พี่กำลังเข้าพี่กำลังเข้าพี่กำลัง
ดีห้าตัว
กำลังไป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 
มันอยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้ว่ะ
เออมัน
ผมช่วยอยู่ที่ดี
พี่ดักตัว
น้องมาเอาน้องมันจังวะ
เดี๋ยวตอนนอนเนี่ยพี่เห็นว่ามันตั้งโลกกับหลังด้วย
ยาเหลือเยอะว่ะ
หน้าเมืองไม่เยอะ
โอ้โมบ้า
ในเมืองไม่เห็นเลย
มาเปิดอยู่ตรงไม้นอนน่าจะนอนดิอยู่มั้ง
ไม้นอน
หน้าไม้นอนเจอตี
ไอโอ๊
มันดิเข้าแล้วตัวนึงเอาดิ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่นอน
ต้น
ได้
สวย
ต้นซ้ายยังอยู่นะ
หมดแล้วนะหมด
มันไหลเข้าพี่ดี
เอาไอ้เฮียเนี่ยเหรอเคาะไม่หยุดเลย
ได้พี่ดี
ไอ้หน้าเมืองรีบเก็บของแล้วรีบมาเล่นเต็นท์บ้านปิงแทนดิ
เข้าสองตัวแล้วพี่ใต้ตัวทีละใต้ตัวทีตัวนึง
พี่วางเก็บมาเล่นนะพี่วาง
เก็บเลยเก็บเลยไม่มาช่วยฝั่งนี้หน่อยพี่ไปช่วยฝั่งนู้นแล้ว
ได้
เดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อนเก็บของก่อน
โอเคโอเคโอเค
ขอแล้วกล่องของหายไปเนี่ย
มีแม็กป่ะน่ะไอ้ดอมมีแม็กป่ะน่ะเอาเปล่า
อะไรอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีตอนนี้
บอกได้
เฮ้ยหลังเข้าพี่ท้อง
แม็กจะผลแล้วเนี่ย
หลังบ้าน
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้เหรอ
เก็บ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 
พี่ล็อกอยู่
อยู่ต้นไม้ใหญ่ตัวนึงใช่ไหมตอนนี้
พี่ล็อกซ้าย
มันวิ่งว่ะโอ้วิ่งโอ้วิ่งโอ้วิ่ง
หลังคา หลังคาพี่
กดอยู่กล้อง
ได้ได้
มีตัวไกลว่ะ
ราคาตัวทีมีใช่ไอ้มันยัดมาว่า
โดนคอย
เดี๋ยวเอาไป
ผมเปิดได้ปะ
ใค
รน่ะใครเกิดหลังโมบ้าไม่โมบ้าหลังใต้ตีนโมบ้าหลังใต้ตีน
อาวันพี่หน่อยพี่หน่อยนะ
ไม่
เฮ้ยโอ้โห
แล้วตัวเดียว
อยู่ไหนอะ
พี่นัทอะ
แล้วตัวทีอะ
เข้าหัวพี่โอ้
อยู่ไหนอยู่ไหน
ต้นไม้
ไม้ใหญ่ตรงเคาะอยู่น่ะเป็นแดง
เอารถไปไหนแล้ววะที่คอหัวมาเรื่อยๆ
ไม่รู้โอเค
เอ้ยใคร
พร้อมกันนะถ้าจะเคาะบอกพี่รออยู่วิ่งมาใกล้ก่อนก็ได้
มีโลมากล้อง
ก็ปิ้งอยู่แล้วก็ไม่มีอะพี่
เล่นอยู่พี่พอ
ไอ้ยิงอีก
มาดันพี่ว่ะข้างหน้าพี่ตัวนึง
ได้ได้ได้ช่วยได้ช่วยได้
ต้องมีแค่อะไรลงหลังมัน
ยิงโมตัวทีหน่อยดิใครได้ยิงโมตัวทีหน่อยคนนึง
ไอโอล้อไหลพี่ดักสุดเลย
พี่ยกใหม่ไว้ก่อน
เหลือตัวเดียวหน้าพี่โมตัวทีตายแล้ว
ไม่มีตู้ตายแล้วหน้าเมือง
ตายหมดไอ้เหี้ย
ผมนึกว่าจะขายรหัส
พี่บาส
เดี๋ยว